สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลกันหน่อย นะเกี่ยวกับเจ้ากระบะตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อปี 2022 นะว่ามีรุ่น ไหน เปลี่ยนแปลงหรือว่าอัปเดตอุปกรณ์อะไรบ้างนะในปี 2022 จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ครับก็ต้องบอกกันก่อนนะว่าไม่มีภาพสไลด์อะไรทั้งนั้นนะแต่ว่าเราจะเอาเจ้า D-Max 2022 ของเราเนี่ยเป็นนายแบบ <laughs> นายแบบ ตกรุ่นแล้วตอนนี้เจ้าตัวนี้ตกรุ่นแล้วเป็นปี 2022 ตัวใหม่เนี่ยมาแล้วนะ 2023 แต่ก็เหมือนเดิม แตกต่างกันที่ปี นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะพูดถึง3ค่ายนะ3ค่ายหลักๆที่ กินตลาดอยู่ในตอนนี้นะก็คือที่รถมันใหม่ๆอยู่ตอนนี้ก็แล้วกัน นะก็ ค่ายแรกครับนี่เป็นใครไปไม่ได้นะนอกจากเจ้า Revo ตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อนะปี 2022 เนี่ยก็เพิ่มเกียร์ออโต้มาให้ อีกหนึ่งรุ่นนะเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องเกียร์ออโต้ไปด้วยเลย นะครับตัวที่2ก็จะเป็น D-Max 2023 นะครับแต่ว่าหน้า 22 เหมือนกันแหละ นะแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น Ford Ranger นะ 2.0 นะตัวใหม่ ตอนเดียวเหมือนกันครับเคลื่อน4ล้อนะครับเอาเดี๋ยวเรามาพูดถึง ภายนอกนะว่ามีอะไรแตกต่างมากน้อย เพียงใดยังไงกันบ้างแม่เจ้าพูดไม่ถูกกันเลยเดี๋ยวเจียวครับเดี๋ยวเรามาไล่อุปกรณ์ภายนอกกันนะนี่ผมต้องจดโพย <laughs> ต้องจดนะเดี๋ยวลืมนะเดี๋ยวข้อมูลตกหล่นนะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะพูดคุยกันนะคลิปนี้เป็นงานอัปเดตนะไม่มีอะไรมากนะพูดคุยกัน นะก็ภายนอกเนี่ยกระจังหน้านะเจ้าของ Revo 2.8 นะทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นสีดำ นะจะเป็นสีดำไม่หล่อเหมือนล็อกโคเหมือนเรานะเนี่ยของล็อกโคเราหล่อกว่าใช่ไหมโชเฟอร์
ใช่
ทั้งหล่อทั้งแรงแม่เจ้าไปดูคลิปกันได้
ความมันอยู่ที่ตรงนั้นแหละ
แล้วก็ถ้าเป็น D-Max นะก็จะได้นี่เลยกระจังหน้าเทาเงานะสลับกับไอ้ดำเงาสลับกับเทาด้านนะแม่เจ้าเรียกไม่ถูกนั่นนี่ D-Max ก็ไปดูคลิปของผมมาได้นะครับรถผมเองก็ไปดูในคลิปได้เลยนะครับมีรถตัวจริงให้ดู Revo ก็มีรถ ตัวจริงให้ดูเหมือนกันนะในคลิปลองไปสืบหาเอาดูถ้าใครอยากดูเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ลองคอมเมนต์ดูนะเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ <laughs> กูก็ทำไม่ถูกเหมือนกัน นะครับต่อไป Ranger นะครับกระจังหน้าก็สีดำด้านเช่นเดียวกัน นะครับD-Max เนี่ยกระจังหน้าจะสวยกว่าเพื่อนเลยนะครับมี texture ในการเล่นแต่กระจังหน้าไม่แปลกใจทำไมมันขายดีนะครับ ต่อไปกันชนหน้ากันชนหน้าก็คือเปลือกกันชนหน้าบริเวณนี้นะครับ D-Max และ Revo เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหน้ารถสีอะไรก็จะเป็นสีนั้น นะครับ ส่วน Ford เนี่ยโอ้โหหนักกว่าเพื่อนเลยนะเป็นสีดำทั้งแผงเลยนะแม่เจ้ามึงไม่ดูเขาไม่ดูตลาดหรือไงว่าเขา ไปถึงไหนแล้วนะ Ford มาทีหลังแต่ว่าออปชั่นเนี่ยผ่านักนะ <laughs> ภาษาใต้บ้านเราก็เสนอกันมาผ่านักนะไม่ดูอีซูโตโยต้าเลยนะว่าเขาเปลี่ยนเป็นสีตัวเดียวตัวรถแล้วนะแต่ตัวใหม่ก็น่าจะเปลี่ยนแหละนะแต่ตัวนี้มันเพิ่งทำมานะก็ช่างมัน <laughs> ต่อไปไฟหน้า ไฟหน้าก็จะเป็นแบบหลอดไส้นะครับรีโวลุยรีโวเนี่ย ก็จะแยกไฟสูงออกมานะเดี๋ยวแหมไม่เห็นภาพอีกนะนี่รีโวตัวใหม่นะครับ2022เนี่ยก็ไฟหน้าแบบนี้นะแยกไฟสูงออกมาจากเดิม นะจากตัว2018เนี่ยก็จะไฟสูงไฟต่ำรวมกันนี่ตัวใหม่ก็จะแยกออกมาแบบนี้ นะครับส่วนอีซูซุเนี่ยไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับไฟหน้า Ford ก็คล้ายๆกับรีโวนะแยกไฟสูงออกมานะเราไม่มีรถตัวจริงก็ไม่ว่ากันนะครับ นะไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้ธรรมดาทั่วไปไฟตัดหมอกไม่มีทั้ง3รุ่น นะไฟท้ายก็เป็นหลอดไส้ทั้ง3รุ่นนะครับ ไฟเบรกดวงที่3เนี่ยก็รีโวจะให้มานะทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาฟอร์ดกับอีซูซุเนี่ยจะไม่ให้มานะครับต่อไปมือจับ เนี่ยของโตโยต้ากับของอีซูซุเนี่ยจะคล้ายๆกันนะก็คือแบบดึงข้างๆซ้ายขวานะแบบนั้นจะดูแข็งแรงกว่า นะของฟอร์ดเนี่ยจะเป็นเปิดครอบเหมือน4ประตูนะนึกภาพ4ประตูเนี่ยของฟอร์ดเป็นแบบนั้นเลยสีดำนะครับ กันชนท้ายไม่มีมาให้ทั้ง3รุ่นนะต้องไปแต่งกันเองนะตัวตอนเดียวเนี่ย อะไรอีกอะกระบะ liner นะกระบะท้ายกระบะ liner เนี่ย ก็จุดยึดก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับก็ไปดูรายละเอียดกันได้กระบะท้ายของ Ford เนี่ยก็จะอเนกประสงค์กว่าเพื่อนนะเพราะว่ามันกว้าง ยาวลึกกว่าเพื่อนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสเปค แล้วก็อเนกประสงค์นะมีใบบรรทัดให้ด้วยนะสำหรับงานช่าง <laughs> มีใบบรรทัดมีตัวยึด C-clamp ให้ด้วยนะของ Ford เนี่ยโอ้โหกระบะท้ายเหนือมาเหนือกว่าเจ้ารีโวและก็ดีแม็ก นะภายนอกก็ประมาณนี้นะกระจกมองข้างอะไรก็ Ford ได้เปรียบก็คือฝังไฟเลี้ยวมาให้นะครับก็ถือว่าดีนะครับแต่สีดำเหมือนรีโวเลย นะดีแม็กก็สีเดียวตัวรถนะ โอเคนะภายนอกคร่าวๆประมาณนี้ส่วนล้อนะล้อเนี่ย ก็จะเป็นล้อกระทะทั้ง3รุ่นเลยขอบ16เฉพาะ D-Max และก็ Ford Ranger นะครับ ไซส์ยางจำไม่ได้แล้วไม่รู้เท่าไหร่นะแต่อย่าไปสนใจเลยยางพวกนี้เราเปลี่ยนทิ้งเลยนะซื้อรถมาเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยน turn ร้านไปเลยแล้วก็ออกยางมัดแบบนี้มานะ แต่ดีโวเนี่ยให้ยางล้อเป็นขอบ17มานะครับ ขอบ17นะ ประมาณนี้นะครับเรื่องล้อเรื่องยางอย่าไปซีเรียสนะครับแนะนำให้เปลี่ยนเลย turn ไปเลยนะยางนั้นใช้ไม่ได้ ใช้ก็ติดนะถ้าลุยหนักติดนะครับ ถ้ามีงบน้อยก็กัดฟัน turn ไปเลยเชื่อผมนะมันจะคุ้มค่าในระยะยาว นะต่อไปภายในนะภายในมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวก็ เชิญรับชมกันได้เลย โอ้โหแม่เจ้าภายนอกก็ปาไป5นาทีแล้วนะน่าจะต้องแบ่งเป็น2 EP แล้วมึงเนี่ย ภายในนะมันไม่มีภาพประกอบนะเดี๋ยวก็อาจจะให้ดูแพลมแพลมดีแม็กแพลมแพลม <laughs> เพราะมีรถ นายแบบก็คือดีแม็กนะอีซูให้กูเท่าไหร่วะเนี่ย หน้าปัดนะครับเริ่มที่หน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลยนะรีโวนะทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เนี่ยก็ได้เป็นแบบเข็มอนาล็อกทั่วไปนะ D-Max ก็จะได้เป็นแบบเข็มเหมือนกันนะ อาจจะมีเกจ์น้ำมันเกจ์ความร้อนเป็นดิจิตอลเล็กๆนะ แต่ว่า Ford เนี่ยล้ำสุดเลยก็คือเป็นดิจิตอลเต็มระบบนะครับหน้าจอเขาประมาณ8นิ้วมึงเรียนไมล์เนี่ย นะต่อไปพวงมาลัยก็เป็นแบบธรรมดาทั่วไปนะครับอีซู เป็น power Toyota ก็เป็น power น้ำมันทั่วไปนะ Toyota เนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะมีระบบวาล์วแปรผัน variable อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เรียกไม่ถูกนะมันจะแปรผันน้ำหนักตามความเร็ว นะแต่ก็ยังเป็นน้ำมัน Ford นะ Ford ก็เป็นไฟฟ้าล้ำกว่าเพื่อนอีกแล้วนะรุ่นนี้ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ต่อไป ปุ่ม control นะนี่ผมต้องจดเลยนะเพราะมันเยอะมากนะมีรายละเอียดนี่ดูนี่นั่งอ่านกันเลยดีเจ้าเผื่อท่านผู้ชมนะผมทำในคอมไม่เป็นเหมือนกัน เราก็จะพยายามนะต่อไปก็อาจจะทำเป็นภาพสไลด์ได้ ปุ่มบนพวงมาลัยเนี่ยอีซูซุกับโตโยต้าไม่มีนะแต่ฟอร์ดเนี่ยมีมาให้นะเพราะว่าเขาต้องควบคุมหน้าจอดิจิตอลของเขาด้วย บนพวงมาลัยนะปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมีนะของฟอร์ด ส่วนจอกลางเนี่ยโตโยต้า ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เนี่ยได้ทั้ง8นิ้ว ทั้งคู่นะรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Isuzu เนี่ยก็ยังเป็นจอดินเดียวนะใส่ CD นะ2023 ก็ยังไม่ให้มานะไม่รู้ทำไมเขาไม่ให้มานะ ช่างแม่งนะต่อไปก็ Ford ก็จะได้10 จอ 10.1 นิ้วนะ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยมั้งนะรู้สึกหวานะ โอ้โหภาษาใต้มาเลยนะรู้สึกว่าจะ Apple เนี่ยจะใช้แบบไร้สายได้นะครับ ต่อไปช่องวางแก้วที่ช่องแอร์นะครับ Toyota กับ Isuzu มีมาให้นะแต่ Ford เนี่ยมันตัดทิ้งนะมันไปอยู่ใน Wildtrak นะเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ งงกับมัน นะต่อไปก็เป็น ช่องเก็บของ บริเวณผู้โดยสารนะก็คือคนนั่งแหละไม่ใช่คนขับนะคนนั่ง ก็ Toyota เนี่ย ให้มา2ชั้นนะเปิดได้2ชั้นนะครับ นะก็ด้านบนกับด้านล่างนะของ Isuzu เนี่ยก็ชั้นเดียวด้านล่างอย่างเดียวแล้วก็ด้านบนเนี่ยมันโดนปิดนะเป็นช่องเปลี่ยนเป็นช่องวางมือถือเล็กๆแทน Ford ก็เช่นกันนะ จริงๆแล้ว Wildtrak เนี่ยมันมีช่องใส่ของนะตั้ง3ชั้นนะก็คือ ด้านบนแล้วก็วางมือถือแล้วก็วางของด้านใต้นะแต่ว่าตอนเดียวเนี่ยก็ตัดออกไปนะเหลือแต่ ช่องด้านล่างแล้วก็ที่วางมือถือประมาณนี้นะครับ ต่อไปแผงประตูนะของ Toyota เนี่ยก็เป็นแผงพลาสติก นะครับทั้งหมดเลยนะที่เท้าแขนเนี่ยก็จะเป็นผ้า นะไม่รู้โชเฟอร์มันเปิดรถหรือเปล่านะก็จะให้ดูอ้างอิงจากรุ่นนี้ได้เลยนะรุ่นนี้นะครับ เป็นผ้านะครับแนะนำให้ไปหุ้มหนังอีซูซุก็เหมือนกันนะเป็นผ้าที่เท้าแขนเป็นผ้านะ โดนน้ำเนี่ยยุ่ยแน่นอนนะของฟอร์ดเนี่ยพลาสติกทั้งแผงเลยนะแม่เจ้านี่ เท้าแขนก็น่าจะเจ็บหัวศอกนะผมมองว่าน่าจะเจ็บข้อศอกอยู่ แผงประตูไปแล้วนะต่อไปกุญแจ <laughs> กุญแจก็โตโยต้าเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เนี่ยก็ได้รีโมทมาอีซูซูยังไม่ให้มานะตัว 2023 ก็ยังไม่มีนะรีโมทฟอร์ดเนี่ยให้มาแล้วนะรีโมทดอกเดียวรู้สึกว่าจะดอกเดียวมีระบบ immobilizer มาให้ด้วย นะครับ และฟอร์ดดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือสามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ โคตรเทพนะตอนเดียวก็ทำได้นะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ต้องถามเซลล์อีกทีนึง ต่อไปช่องจ่ายไฟ นะครับ ช่องจ่ายไฟเนี่ยโตโยต้ามี1จุดนะมี USB มาให้อีก1จุดนะครับ AUX ไม่แน่ใจว่ามีให้หรือเปล่า นะครับ ส่วน Isuzu เนี่ยก็มีช่อง USB มาให้1จุดนะคุณเคยกันดีนะใครใช้ Isuzu ดินเดียวเนี่ยรู้กันดี นะครับช่อง USB 1จุดนะแม่เจ้าชาร์จไฟก็ไม่ได้แล้วก็ให้ช่องจ่ายไฟ12โวลต์มา1จุดเช่นเดียวกับโตโยต้ามี AUX มาให้นะโคตรโบราณเลย Isuzu เนี่ยแบบอย่างเหี้ยนี่ขอพูดเลยนะ ส่วน Ford ล้ำมาเฟื่อนนะ มี USB-C มี USB ตัว A หรือเปล่านะตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนะตัว USB แหละโอ้โหแบบล้ำนะได้จอได้ USB มาโคตรล้ำ นะแล้วก็ช่องจ่ายไฟ12โวลต์1จุดนะ Ford เนี่ยมาเหนือนะมาเหนือเรื่องนี้ นะต่อไปแอร์นะธรรมดาทั้งคู่ทั้ง3ค่ายนะโตโยต้าเนี่ยจะปรับได้5โหมดนะ เข้าหน้าลงเท้า อะไรอีกวะ ลงเท้าไล่ฝ้าแล้วก็ไล่ฝ้า <laughs> นะโอ้โหแบบอะไรวะเนี่ย ตัวนี้ยูซูจะได้3โหมดนะก็คือ เอา นับโชเฟอร์ไปซื้อมันแป๊บนะให้กูพูดอยู่แต่สวนนะครับโชเฟอร์บอกมึงบ้าบอกอแตงคุยอยู่แต่สวนมึงบ้าหรือเปล่า <laughs> นะต่อไปก็อะไรนะแอร์นะเมื่อกี้ค้างไว้ที่แอร์นะอีซูก็จะ3โหมด นะครับก็คือ เข้าหน้าลงเท้า เข้าหน้า ลงเท้านะครับแล้วก็ลงเท้าโอ้ยคุณจะงงหรือเปล่าวะเนี่ย ต่อไปฟอร์ดนะฟอร์ดผมไม่แน่ใจน่าจะ5โหมดแหละปกติรุ่นเก่าๆเนี่ยมันก็ให้มา5โหมดนะก็คือ1เลยก็คือเข้าหน้านะเป่าลมเข้าหน้า2ก็ เป่าลมเข้าหน้าแล้วก็ ลงเท้า3ก็ลงเท้า4ก็ลงเท้าไล่ฝ้า5ก็ไล่ฝ้า โอ้ยตายแบบ option เยอะชิบหาย เอาเป็นว่าระบบแอร์ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะฮีเตอร์มีไหมไม่รู้นะครับ ฮีเตอร์น่าจะไม่มีแหละฟอร์ดตอนเดียวก็น่าจะไม่มีฮีเตอร์นะครับน่าจะตัดทิ้งไปแล้ว ต่อไปคอนโซลกลาง นะถ้าเป็นเกียร์ออโต้ของรีโวเนี่ยก็จะได้มาโหพักพกพระไปไหนครับเนี่ยเดิน บางระจันหรือไง <laughs> ก็ คอนโซลกลางรีโวเกียร์ธรรมดาไม่มีนะแต่เกียร์ออโต้มีมาให้นะพร้อมฝาปิดอีซูเนี่ยไม่มีนะครับ ถ้าเป็นตัว four wheel เนี่ยจะไม่มีคอนโซลกลางมาให้คอนโซลที่เท้าแขนตรงกลางนะฟอร์ดมีมาให้นะแต่ว่าไม่ให้ฝาปิดมาอะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกันฟอร์ดเนี่ยเป็นค่ายรถที่แบบมันตัด option ที่แบบแปลกๆแบบงงๆมากนะฟอร์ดเนี่ยคุณลองไปไล่ดูนะ ต่อไปก็เป็นเบาะนะเบาะนี่หนักสุดเลยก็คือฟอร์ดนะเดี๋ยวไล่รีโวก่อนนะรีโวเนี่ยก็ PVC นะ ถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยได้ PVC นะครับถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยได้เบาะผ้านี่ก็หนักเหมือนกัน <laughs> นั่งให้เบาะผ้าทำไมวะ โอ้ย อีซูก็ PVC นะฟอร์ดเนี่ยเป็นเบาะผ้าโอ้ยเจ็บหัวเลยนะรถตอนเดียวให้เบาะผ้ามาเนี่ยบอกได้คำเดียวเละนะครับต้องไปหุ้มเองอีกนะ งงกับเขาซะเหลือเกิน นะส่วนลำโพงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าโตโยต้าอีซูและก็ฟอร์ดเนี่ย เขาให้มากันกี่ตัวนะครับแต่ว่าผมมองว่าโตโยต้าน่าจะให้มา2ตัวอีซูก็2ตัวฟอร์ดก็น่าจะ2ตัวแหละ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน นะคลิปนี้นะยาวเกินนะบอกได้คำเดียวยาวเกินนะกระบะตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อปี2022นะ ที่เรามาอัปเดตข้อมูลกันนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็ค้างไว้ที่ ภายนอกภายในนะครับ นะถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะพูดเกี่ยวกับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างและก็ระบบความปลอดภัยนะพร้อมด้วยราคาและสีด้วยนะ คลิปนี้ประมาณนี้โอ้โหแบบคอแห้งเลยแล้วเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม